สวัสดีสวีดัสครับทุกคน ตอนนี้ก็ จะมาคุยเรื่องของ ประธานสภา ผู้แทนราษฎรที่ว่า พรรคเพื่อไทยกับ พรรคก้าวไกล ต้องการประธานสภากันทั้งสองพรรค มาดูมาฟังว่าความคืบหน้า จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไทยยอมถอยประธานสภาแลกวีต ไม่หากพิธาไม่ผ่านด้านสวนั่งนายก ขอ นำ ตั้ง รัฐบาลเอง ก็หมายถึงว่า โหวตพิธา ได้เป็นนายกแล้ว ก็ พรรคเพื่อไทยก็จะเสนอชื่อ โหวตนายกอีกเหมือนกันถ้าสมมติว่า โหวตพิธาแล้วไม่ผ่านนะครับผม ส่วนทางพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อใคร เศรษฐาทวีสินหรือว่าอุ๊งอิ๊งก็อยู่ประมาณสองคนนี้แหละครับผม แต่ทางพรรคก้าวไกลก็เสนอชื่อ คุณพิธาเป็นนายกคนที่สามสิบ ของประเทศไทยแน่นอน รายงาน ข่าวจากพรรคเพื่อไทยว่าประเด็นการหารือระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลในเรื่องของตำแหน่งประธานสภา ได้ข้อยุติแล้วโดยพรรคก้าวไกลจะได้ตำแหน่งประธานสภา ในส่วน ของพรรคเพื่อไทยจะได้ตำแหน่ง รองประธานสภาทั้งสองคน แบบนี้ก็วินวินดีแล้วจะไป ต่อรองต่อเถียงกันอีกทำไมเนาะพรรคเพื่อไทยแบบที่มีข่าวออกมาตั้ง ที่ตอนแรก ก็โอเคก็ work อยู่แล้วแหละ พรรคอันดับ พรรคอันดับหนึ่งได้เป็นประธานสภาแล้วก็ นายกรัฐมนตรีสองตำแหน่งส่วนพรรคเพื่อไทยก็เอารองประธานสภาทั้งสองตำแหน่งไปบนเงื่อนไข ที่ว่า ทั้งแปดพรรค ร่วมฝ่ายค้าน เดินหน้าชูนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าหากนายพิธาไม่สามารถฝ่า ด่านสว ได้พรรค เพื่อไทย เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล โดยพรรคก้าวไกลจะอยู่ช่วยพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล <coughs> ไม่แยกตัวออกไปไหน ซึ่งแนวทางนี้เมื่อสสรับทราบ ก็มีบางส่วนยอมรับและว่าขัดขวางความรู้สึกบ้างแต่เมื่อได้รับฟังได้การชี้แจงถึงเป้าหมายในการจัดตั้งรัฐบาล ที่พรรคก้าวไกลยื่น ข้างพรรคเพื่อไทยไม่แยกตัวออกไปไหน กรณีที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำทำให้สส รับฟังเหตุผลดังกล่าวผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าในประเด็นประธานสภาทางพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยยังได้มีความเห็นร่วมกันว่า จะไม่ให้สมาชิกทั้งสองพรรคออกมาแสดงความคิดเห็น ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าในประเด็นประธานสภาทางพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย ยังได้มีความเห็นร่วมกัน จะไม่ให้สมาชิกของทั้งสองพรรค ออก มาแสดงความคิดเห็นในเรื่อง ดังกล่าวเพราะเกรงจะกระทบ ต่อการหารือแกนนำ แปดพรรค ร่วมในวันที่สองกรกฎาคมนี้นะครับผม ข่าวก็มีประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ